นางฟ้าก็ยังสู้คุณไม่ได้เลย แค่คุณน่ะเดินผ่านมา ก็ผมก็ละสายตาไม่ได้เลย
แค่คุณยิ้ม
ใจผมมันก็แทบละลาย ทิ้งไว้นานผมคงต้องตาย เหมือนใจผมล่องลอยไปสู่สวรรค์อยู่ในฝัน No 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 ขอรักสักทีได้ไหม ช่วยรักผมหน่อยได้ไหม อยากขอโอกาสได้ไหมจะกอดคุณไว้ให้นานนานก็เสี้ยวนาทีได้เจอ แค่เผลอไปมองสบตาคู่นั้นบอกเลยว่าทั้งหัวใจ ผมนั้นเป็นของคุณไปแล้ว บอกตัวเองตลอดว่าเราคงไม่มีวัน ได้แค่จินตนาการว่าเราแอบอิงซบกัน ได้แค่ฝันกลางวัน ก็ปล่อยฉันฝันไป คงจะไม่มีวันไปเอื้อมดาวบนฟ้า แล้วมาบนพระสุธาแค่หวังว่าสักวันคุณนั้นจะกรุณา แค่เพียงได้สบสายตา ใจผมมันก็แทบละลาย ทิ้งไว้นานผมคงต้องตาย เหมือนใจผมล่องลอยไปสู่สวรรค์อยู่ในฝัน No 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 ขอรักสักทีได้ไหม ช่วยรักผมหน่อยได้ไหม อยากขอโอกาสได้ไหมจะกอดคุณไว้ให้นานนานก็เสี้ยวนาทีได้เจอ แค่เผลอไปมองสบตาคู่นั้นนะบอกเลยว่าทั้งหัวใจ ผมนั้นเป็นของคุณไปแล้ว ก็รักผมสักนิดไม่ต้องมากมาย อยากให้คุณช่วยกรุณาหน่อยได้ไหม รักผมหน่อยได้ไหม อยากขอโอกาสได้ไหมจะกอดคุณไว้ให้นานนานก็เสี้ยวนาทีได้เจอ แค่เผลอไปมองสบตาคู่นั้นนะบอกเลยว่าทางหัวใจ คิดเหมือนกันใช่ไหม คิดเหมือนผมใช่ไหม อยากขอโอกาสได้ไหมจะกอดคุณไว้ให้นานนาน แค่เผลอไปมองสบตาคู่นั้นนะบอกเลยว่าทางหัวใจ คุณก็เป็นของผม ไปแล้ว
มานี่มานี่ มานี่
โอ๊ย
บี
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
ถือว่าทำบุญทำทานยามเช้า
สวัสดีครับ
อะไรครับ
มานี่อยากจะทำหอมแก้มยัง
นี่
โอ้
นี่แล้วจะบอกว่าไงรู้ไหมนั่งตรงนี้บอกแกมึงเดี๋ยวเราหอมเป็นคนละข้าง
แหม
แล้วมันน่าเกลียด
มันมาถึงถิ่นเราแล้วอะถ้าไม่กิน
นี่
มันน่าเกลียด
ออกไป
เอะอะตอนน้องเบอร์ตอนเช้าสลืมส
ออกไป ออกไป
ใช่
ลือลากซากมาแล้วก็มาทำอย่างเงี้ย
ออกไป และแน่นอน วันนี้น้องบี้มาร้องเพลงไปแล้วถือว่าจบแล้วแต่พี่เก็บไมค์ให้เพราะ
เอ้ย
ยินดีครับ
ว่าเราจะไม่สัมภาษณ์เรื่องงาน
มาคุยกันต่อ
งั้นเดี๋ยวผมขอฝากผลงานเพลง
ไม่ต้อง
ยาย เชิญ
สรุปแล้วตั้งแต่มีแฟนเป็นมีน้องโบน้องโบเป็นแฟนนี่เป็นยังไงบ้างฮะน้อง
ไม่เรียกว่าแฟนเรียกว่าเพื่อนกัน
แง
เยี่ยม สถานะ status เฮครับผม
คุณเป๊กผมมารายการนี้ผมรู้สึกมันโดนรุมไงแล้ว
มีผมเป็นเพื่อน
ดูคุณนุ้ยดิคนเดียวก็พอแล้ว
ครับผม
ว่า
นี่ผม
ให้หันมาที่ผมครับผม
แบบพี่คนหนึ่ง
หันมาที่ผม
เป็นเพื่อน
ตอนนี้โม status เป็นไงบ้างครับ
ว่าแล้วจ้ะ
ทำไมเรื่องพี่ชอดดูอยู่หนูบอกนุ้ยเอ้ยเดี๋ยวมาถึงเดี๋ยวหอมแก้มน้องบี้เขาแล้วพี่ขาหนูยังต้องงานรับงานเอ็กแซกเขาอยู่นะ มันไม่กล้า
มันน่าเกลียดเป็นหอมแก้มผู้ชาย
มันไม่กล้า แล้วต่อไปนี้ถ้าผู้ชาย
บี้ยอมไหมอะ
อะไรครับ
มาในรายการ
มาถึงถามบี้บ้างไหมว่าบี้โอเคไหม
ครับ
บี้ว่าไงฮะ
พี่โอเคโอเค
ยัง
เฮ้ย
ชอบ
นี่มันรายการสนองนี้พิธีกรหรืออะไรกันเนี่ยฮะ
เป็นอะไร ขอบอกว่าน้องคนนี้นะฮะเป็นน้องที่น่ารักเสมอต้นเสมอปลายแล้วทุกครั้งขอบอกว่าเห็นน้องบี้ประสบความสำเร็จก้าวไปไกลๆเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนดีใจอะเราเห็นเด็กคนนี้
ฮะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ยิ่งไกลยิ่งมากๆว่า
ไม่แต่ผมรู้สึกอย่างหนึ่งว่าทำไมได้กันแล้วผมไม่ได้ผมขอได้ไหมฮะ
เฮ้ย
ไม่ต้อง
ไอ้นุ้ย
ทำไมฮะ
ไม่
หอม
เป๊ก
ต้อง
แก้มหอมแก้มเป๊กแทนนิวทิ้งดิ
อะไรนะผมแล้วอิจฉา
เป๊ก ไม่ผมไม่ได้หอมเป๊กตอนคอนเสิร์ต
ครับผม
10 Year 10 ปี The Star ผมไปหอมนิวแทน
อ๋อ
ไอ้บี้กลับบ้านไปเลย
อย่าขึ้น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 
อ๋อเห็นไหม
เขาหวงเขา
character
อะไรนะ
คุณ
หวง
นี่ตามสคริปต์ทั้งนั้นแหละตอนนั้นน่ะ
บี้ครับ
รู้ไหมว่านั่งอยู่ทำอะไร
ทำอะไร
เกี่ยงกันถามคำถามมันนั้นน่ะ
สรุปวันนี้สถานะคุณกับคุณโมเนี่ยเขาบอกโอ้เปิดเผยกันมากขึ้น
ก็เป็นเพื่อนกันเฮฮาไปไหนมาบ้างเล็กๆน้อยๆ
ไม่แล้ว
เพื่อนอะไร
ที่เขาบอกไปนี่ไปเชียงใหม่แอลเหนือ
อะไรครับ นิดหน่อยนิดหน่อย
อ๋อไปกันสองคน
อากา ศหนาวๆอยู่ไหมผมก็ไปกับเพื่อนผมสิผมก็มี
นั่นไง
อ๋อ
บ้านอยู่ที่นู่นนะ
พ่อแม่เขาอยู่นั่น
นี่บ้านเชียงใหม่เนอะ
และเขาล่ะ
เอาหอมปากหอมคอแหละคุณเป๊ก
หอมปากหอมคอ
อ่ะว่ามา
สรุปความสัมพันธ์จริงๆที่ก็ถ้าเป็นนักข่าวความสัมพันธ์ของน้องโมช่วงนี้จริงๆแล้วมันไปถึงไหนแล้วคะ
นักข่าวทั่วไป
ก็บอกก็เป็นเพื่อนกันสบายๆ
ถ้าแต่มุดประจำถามแฉเช้ากินกันหรือยังคะจบง่ายมาก แต่เช้าก็จะถามอย่างนี้
เด็กเด็กเด็กดูเยอะเด็กดูเยอะ
สรุปตอนนี้ก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่
จ้ะ
เห็นก็บอกมีไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนาด้วยกันด้วย
ก็ไปบ้างนานๆที
เห็นไหม
อยากไปไหมล่ะ
ฮะไม่เอาอะนิวยอร์กก็ไปอยู่กับแกนั่น
ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนผมเลยเหรอ
จริงเหรอไปนิวยอร์กจะไปนิวยอร์กเมื่อไหร่น้อง
ผมไป LA ตอนเดือนเมษาครับกลางเมษาแล้วก็จะเล่นที่ LA ประมาณ มิถุนายน 1เดือน
อ๋อที่บอกข่าวเรื่องละครบรอดเวย์
บอดเวย์
ใช่จ้ะ
อันนี้คือไปเล่นที่ LA อะครับ
เล่น LA ก่อนครับแล้วก็ตุลาคมไปเล่นที่ซีแอตเทิล
บรั
ถ้าเกิดว่า2 <laughs> บ้าอะไร
นี่ นี่
มันอลังการมากมันเจ๋ง
นี่
Behind
มากเลยนะ
นี่ฮะมาแล้วนะฮะ
อันนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นWaterfall แล้วครับ Behind the Painting นี่คือครั้งที่แล้วที่ไปทำแลบ
คือสรุปว่าทีมงานของเราโบราณมากนะฮะตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Waterfall
แต่ว่าก็เป็นทีมนี้เลยจ้ะแต่ว่าชื่อเรื่องเขาเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเล่นที่มิถุนาแล้วก็ตุลาคมถ้าเกิดผ่าน
อืม
process ต่างๆของเขาแล้วค่อยไปต่อคิวเข้าบรอดเวย์
เออ
แล้วตอนนี้เตรียมตัวยังไงบ้างก่อนไปฮะ
อ๋อ
ก็เรียนเรื่อยๆครับทุกวันนี้ก็จะมีการเรียนภาษานะเรียนเต้นเรียนร้องมีฟิตเนสอะไร
ครับผม ครับ
แหกอะไร
อย่างเงี้ยครับ
แล้วทีมงานของบี้เนี่ยที่เขาไปคัดมาทั้งหมดเนี่ย
อู้ตาย ตายเอารูปเมื่อกี้นี้สิ
ครับ
มันมีการ cast ยังไง cast คนต่างประเทศนะฮะ
อยากไปดูตอนแหกขาตอนนั้น
ครับนี่
เนี่ยทั้งหมด
cast คนต่างประเทศมาหมดเลยครับแล้วก็คนไทยเนี่ยไปมีผมนะฮะมี
โอ้โห
อ่า
พี่บอยแล้วก็เกียรติแล้วก็มีทีมทำฉากชื่อพี่จ๊ะ
ต้องให้บี้บอกว่าก่อนไปเตรียมตัวเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ปีไหนฮะ
โอ้โห เออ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 
โอ้โหผมเรียนมาประมาณน่าจะประมาณ2 ปีแล้วคือตอนเด็กๆนะไม่ได้ตั้งใจเรียนภาษาหรอกเพราะเราคิดว่าเราอยู่เมืองไทยเราคงไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
แจ็คพอตเลยจ้าก็ไปเริ่มเรียนตั้งแต่แบบ
เนาะ
is am are โอ้โหตั้งแต่คำอ่าน
เออเริ่มต้นใหม่หมด
เริ่มตั้งแต่ต้นเลยเหรอน้อง
ใช่เพราะ grammar ในหัวผมเละเทะมาก
เออ
อืม
คือผมพูดภาษาอังกฤษเหมือนแบบเอาไปแบบฝรั่งเจอกันที่พัทยาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ
แบบ
this is a book เนี่ยประมาณนั้นอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆ
เมื่อก่อนตอนพี่กลับมาใหม่ๆพี่ก็ยังเขียนแต่ภาษาอังกฤษมาทุกวันนี้ภาษาอังกฤษกูยังอ่านไม่ออกเลยฮะว่าแปลว่าอะไรจริงๆถามจริงๆว่าวันนี้บี้สุกฤษฎิ์
อ้าว
เออเออเออ
ครับ
มันเป็นอีก step หนึ่งนะเป็กเนาะ
แต่เห็นถึงความ
ครับ
ที่คนไทยยังไม่
พยายามนะฮะ
ที่คนไทยยังบางไปไม่ถึงอะ
เออ
ใช่ใช่ก็ต้องฝากกำลังใจด้วยเพราะว่าตอนนี้ตอนนี้เราถึงตรง
น้อง
process ที่ถึง
process เป็นยังไงบ้าง
LA กับ Seattle อยู่
ครับ
ถ้าเกิดผ่านเนี่ยก็จะได้ต่อคิวเข้าบรอดเวย์แต่ถ้าเกิดไม่ผ่านเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอกันที่นี่
อ๋อเราเล่นของ
เรามาเจอ
อ๋อ
รัชดาลัยของเรามี
ใช่แต่ว่าไปไกลถึงขนาดนั้นเราก็เหมือนบอกที่อย่างที่พี่บอกเป็นกำลังใจให้
อ๋อ
แต่ช่วงนี้ก่อนจะไปก็เลยทิ้งผลงานเอาไว้
ขอให้มันผ่านไปแล้วกัน
ที่
ได้
มีทิ้งอะไรไว้บ้าง
ผลงานไว้พยายามก็จะมีจากรักครับถ่ายทำมาไว้ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่นะแล้วก็มี
เพลง ผู้จัดคือ
พี่เจี๊ยบครับพี่เจี๊ยบ
พี่คุณเจี๊ยบผู้จัดเจี๊ยบโสภินภา
โสภินภา
อ๋อครับ
พี่เจี๊ยบอย่าเอาไอ้นุ้ยเล่นนะฮะมันนินทาพี่ทุกวันเลย
ไม่มีไม่มี
เราไม่มีนะ
ไม่มีจะบ้าเหรอ
ไอ้เมื่อกี้อะไรล่ะอย่ามาพลิกลิ้นเมื่อกี้ยังคุยอยู่เลย
ไม่มีอีบ้าจะบ้าเหรอ
มีบทหนึ่งที่เป็นตอนแรกจะติดต่อพี่นุ้ยไปก็มีพี่บุโกะไป
เออ เออ
ปรากฏว่า
ไม่ว่างจ้าคิวก็
อ๋อชัดห้าชัดสิบ
โอ้
เต็ม
ใส่เขาอย่างนี้สิ
คิวเต็ม
บุโกะไม่ใช่น้องน้องว่างตลอด
แต่พี่
ดีจังเลยวันนี้คุณบอยก็ดูอยู่พอดีนั่นแหละโอ้ยชัดห้าชัดสิบใส่เอ็กซ์ก็ไม่ต้องไป
เออ ใช่อ๋อเหรอ
พี่บุโกะนี่ตอนไปถ่ายโปสเตอร์บวงสรวงไปบวงสรวงเขาด้วยแล้วนะ
ร่วมงานกับเขาแล้ว แล้วก็เชิดถ่ายใส่เขาโอ
บุโกะบุ
เชิด
้
โกะ
ลูกกูแต่ละคนเลิศจังเลย
เออนะ
งานนางแน่นไงนี่ถ้าติดต่อนุ้ยก็สบายไปแล้ว
ไม่งั้นไม่เป็นไรครับผมไปเปรมนัสเองว่างอยู่นะฮะ
นี่ไง
ช่วงนี้เพลินๆครับผมนอนเต็มอยู่ที่บ้านนะฮะ
แน่นอน
ว่างเหรอว่างมาจากวิทยุสิ
นี่
ครับ
ถามจริงแล้วตัวอุ้ยตายแน่นมาก
ครับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ๊ย
แม่ฟินไปถึงเช้า
รายการบทสนองนี้พิธีกรล้วนๆ
บี้
ครับ
วันนี้ไปทำเพลงนี้ เป็นเพลงที่ทุกทีต้องเป็นเพลงแดนซ์อันนี้เป็น
เออ
ครับ
medium ขึ้นมาหน่อย
เป็น medium ครับเป็น medium แล้วเราก็ถ้าเกิดว่าไปโชว์แบบตามคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็จะมี full band มี brass section มีกีตาร์มีก
อืม
เออเห็นเมื่อกี้มีเครื่องเป่านี่มันแนวไหนเหมือนไม่ใช่แนวที่แบบบี้เคยทำนะมันแปลกไปนะ
ลองมีทุกอย่างครบเลย ครับเป็น pop soul ครับเคยจริงๆเคยทำ soul funk แบบเป็นแนวเร็วๆก็คือระวังคนกำลังเหงา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่มาเป็น medium
อืม
ครับเมื่อวานเพิ่งถ่าย MV เห็นภาพไหมเมื่อกี้
อย่าเมื่อกี้นี่ MV เมื่อวานเพิ่งถ่ายเลย
เมื่อวานเพิ่งถ่ายเลยครับ
เป็นไงบ้างฮะเป็นไงบ้าง
น่าจะเอามาสดๆมาที่นี่
สนุกมากแล้วคือนานๆมันน้อยครั้งที่เราจะเล่นกับ full band ต้องรอเป็นคอนเสิร์ตใหญ่จริงๆถึงจะมีครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยและที่เห็นแบบนี้คือแบบเมื่อวานถ่าย
เออ
MV แล้วกลับมาเจอกันนี่คือทุกคนนี่คือคนที่ไปอัดเพลง
เออเออ ดูเท่มาก
อืม
มือกลองนะฮะมือคนเป่าอะไรไปคือคนที่ไปอัดหมดเลย
สดเลยฮะ live version ไปเลย
อัดสดเลยครับเป็น live version
โอ้
อืม
เลย
โหเท่มากนะดนตรี
ใช่แล้วก็
เท่
แบบนี้
เอาเข้ามาเล่น MV ด้วยเลย
จริงๆนี่
เพลงนี้ไปดูแลด้วยตัวเองตลอดเวลา
รู้สึก อ๋อเหรอฮะ
อ่า
ไปดูแล
การอัดเครื่องต่างๆนู่นนี่
อ๋อเหรอไม่ได้ไปร้องเองตัวเองจะไปดูแลทุกขั้นตอนในการทำงานกว่าจะได้เพลงนี้ออกมา
ครับ ไปดูแลคือจริงๆอยากศึกษาด้วยแหละว่าเขาทำงานกันยังไงอะไรเงี้ยก็เลยไปพี่ตรงนี้มันคืออะไรยังไงผมขอก็เลยเริ่มแอดละขอเติมตรงนี้ได้ไหมลดตรงนี้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
เออ
แล้วจะมีอัลบั้มเต็มหรือคอนเสิร์ตใหญ่ไหมปีนี้
ยังครับปีนี้ไปลุยงานละครเวทีก่อนครับ
ต้องไปอยู่ทั้งหมดกี่เดือนน้องที่ไปอยู่นู้น
ประมาณ3เดือนครับ LA 3เดือนซีแอตเทิล3เดือนไม่อย่างน้อยครับอย่างมากก็พอแล้วครับ
3 เดือนอย่างน้อย 6 เดือนเนี่ยนะ
โอ้โห
ใช่ใช่เอา3เดือนแล้วกลับมาก่อนแล้วก็ประมาณช่วงใกล้ๆตุลาไปอีก3เดือน
โอ้โห
สงกรานต์นี่ยังมีโอกาสได้อยู่เล่นน้ำกับคนไทยไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเขาบอกว่าประมาณกลางเดือนเมษา
อ๋อ
ผมก็อยากเล่นน้ำสงกรานต์ก่อนเนาะก่อนค่อย
เออ
อยากเล่นกับใครหรือเปล่า
ไปเนาะ อะไรนะ
เอาแล้วยี่ห่างกัน
เออ
ไม่เป็นไรถ้าเกิดอย่างเงี้ยผมไปตั้งแต่ต้นเมษาก็ได้
น้อง แล้วน้องโมจะไม่เหงาเหรอ
อะไรนะ
น้องโมไม่เหงาเหรอ
เออทำยังไงถ้าทำยังไงตอนเนี้ย
ผมให้เบอร์ไหมเดี๋ยวคุณโทรไปถามเขาได้ไหม
อ่า
อีบี้อีบ้าอีผี
ทำไม
เออ
ให้กูมาโทรไปถามชะนีทำไมแล้วกู
ผี
อ้าวก็เห็นพี่อยากรู้ก็
หามึงอยู่เนี่ย
เออเออ
เห็นเดี๋ยวโทรไปถามก็ได้
อีบี้อีบ้า
เออ
ถามจริงๆทั้งหมดทั้งมวลรู้สึกไงบอกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณเป็นศิลปินที่คุณบอยจะคนเกียรติแต่ดันแบบสุดตัวเลยเป็นลูกรักที่สุดของ Exact ตอนเนี้ย
เออคุณบอยดูอยู่ด้วยตอนนี้
เอาเป็น
ดู ลูกเขามาดูสิเขาคิดดู
ว่าได้รับโอกาสที่ดีดีกว่าเนาะแต่ละคนก็ได้รับโอกาสที่แตกต่างกันไปอะไรเงี้ยผมก็มีเป็นคนหนึ่งที่ได้โอกาสที่ก็ต้องขอบคุณทางค่ายขอบคุณทางคุณบอยด้วยให้โอกาสที่ดี
ครับผม
จริงไหมที่คุณบอยเขาไม่ยอมให้มีแฟน
ไม่จริงครับไม่จริงมีได้แต่ว่าอย่าทำอะไรให้มันเปิดเจอแค่นั้นเอง
อ๋อแสดงว่าทุกวันนี้พี่บอยก็ไม่ว่าอะไรตอนมีแฟน
ไม่ได้ว่าอะไรแต่ทุกวันนี้แต่คนนั้นก็เป็นเพื่อนกันนะแหมคุณพยายามมันวนผมนะคุณมาต้อนผมนะ
แต่
โอ้ครับพี่โอ้
ฉันบอกแล้ว ฉันบอกแล้วพิธีกรชายฉันไม่ธรรมดา
โอเคโอเคโอเค อยู่เนี่ย
มาต้อนผมยิ่งเช้าเช้านี่ผมจะเลี้ยวยังไงเนี่ยโห
ฉันบอกแล้วคุณรู้ไหมฮะว่า
การช่วงเบลอ
วันนี้คุณเป็นคนแรกนะของ Exact Scenario ที่กล้าส่งศิลปินจะเปิดด้วยตัวเบอร์ใหญ่เลยนะฮะบี้สุกิจมาประเดิมแฉแต่เช้าทุกค่ายนี่ก็ในตึกนี้ยังแทบจะไม่มีศิลปินมาเมื่อวานมีศิลปินแกมมี่โก
เออ
เอา
หลุดมาคนหนึ่งนางเสียใจมาทั้งบ้าน
ปก
อย่าเรียกว่าหลุดเลยครับแม่เรา
ติรายการนี้เขาไม่มากันเหรอครับเฮ้ยทีมงานกลับเลยกลับเลย
เขามาใครๆก็มาอุ้ย
กลับแล้ว อะไร
โอ้ยลูกค้าเยอะ
ก็
อันนี้ผมมา
แยะ
เขาให้เปิดด้วยคุณไงฮะ
เดี๋ยวนี่เป็นเกียรติหรือผมมาผิดรายการนะครับ
เป็นเกียรติสิครับ
เป็นเกียรติ
อ๋อเป็น
ผู้บริหารทุกท่านก็จะดูเอ๊ะศิลปินกูควรจะมามันจะเพิ่ม image ขึ้นหรือมันจะทำให้ image ดูต่ำลง
ใช่ เริ่มจากครั้งนี้เลยครับพี่มด
พี่บอยก็เลยบอกว่ากูส่งตัวใหญ่มาก่อนแล้วกันแต่หลังจากนี้ก็ไม่ต้องหวังตัวเล็กจากกูแล้วนะ
เอาตัวใหญ่ตัวเดียวพอ
เอาฝากผลงานฝากผลงาน
ครับผมก็ฝากเมื่อกี้นะครับเพลงผมเป็นของคุณไปแล้วนะฮะตอนนี้ MV ก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วก็ก่อนช่วงวัน
ครับผม
ไม่ให้ฝาก
วาเลนไทน์ ฮะ
อ้าวเฮ้ย
เบรก ไม่ให้ฝากได้ฝากไม่ให้ฝาก
อ้าวเฮ้ย
เงินไม่ได้เดี๋ยวฝากช่วงหน้า
เออ
เบรกกันสักครู่
อ่ะ